ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เตือนสติ อย่าเพิ่งเรียกใครว่าเพื่อน ถ้ายังไม่รู้จักเขาดี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะหรือบอสบิ๊กของอาสามีของคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั่นแหละคุณพ่อวัย ยี่สิบ ปี ที่มีลูกสองคนแล้วนะปัจจุบันนี้เนาะมีน้องนาริตะกับน้องโตเกียว ซึ่งน่ารักน่าชังทั้งคู่มาก มื้อนี้ก็ได้มีคอเอ่อมีโอกาสได้เข้าไปเบิงใน Facebook ของคุณพ่อบิ๊กนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งสาวบัวแบก็ติดตามอยู่แล้วนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นโพสต์ข้อความเตือนสติ ชาวโซเชียลหรือ เอฟ ซี แฟนคลับ เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่า อย่าเพิ่งเรียกใครว่าเพื่อนแท้ ถ้ายังไม่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ตอนชีวิตดีแล้วแทบดูไม่ออก ใครจริงใจใครจอมปลอม บางคนใส่คำว่าเพื่อน เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ จะดูคนจะคบใครต้องดูตอนลำบากตอนชีวิตวิกฤต เขาสนใจเงินในกระเป๋าคุณหรือมิตรภาพมากกว่า เขาอยู่ข้างๆตอนเจอปัญหา หรือปล่อยคุณไว้เพียงลำพัง เขาคอยสนับสนุนให้กำลังใจ หรือคอยฉุดรั้งอนาคต เขายอมเสียสละในบางครั้ง หรือจ้องแต่จะเอาแต่ได้ เขาคอยปลอบใจยามที่คุณก้าวพลาด หรือคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมเมื่อคุณทำผิด เพื่อนต้องไม่แค่ร่วมสุข แต่ต้องพร้อมร่วมทุกข์ จำไว้ว่าเพื่อนแท้ที่แคร์คุณจริง จะไม่หวังอะไรนอกจากหวังดี นี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เตือนสติบรรดา เอฟ ซี โซเชียลนะคะ ที่เป็นแฟนคลับเพิ่นอยู่ ซึ่งบ่รู้ว่าเพิ่นเนี่ยมีความหลังฝังใจเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนอีหยังแน่ แต่เท่าที่สาวบัวแบ้ได้เบิ่งข้อความที่เพิ่นโพสต์เนี่ย มันก็เป็นข้อความที่กินใจเนาะพี่น้องเนาะว่า ก่อนที่เฮาสิคิดว่าผู้ใดเนี่ยเป็นเพื่อนแท้ เฮาต้องรู้จักเขาจริงๆก่อน มิตรแท้น่ะ มันสิบ่หวังผลประโยชน์จากเฮาเด้พี่น้อง มิตรแท้จะหวังอย่างเดียวก็คือหวังดี แต่บางคนเนี่ยเห็นเฮามี เห็นเฮารวย ก็อยากเข้ามาร่วมสุขกับเฮาเฉยๆ อยากมีส่วนด้วยส่วนร่วมในความสุขของเรา เพื่อนแท้นี่สิบ่มีวันเหยียบเฮาในมื้อที่เฮาตกต่ำและมื้อที่เฮาล้ม แต่ส่วนเพื่อนจอมปลอมนี่มันสิหวังแต่ผลประโยชน์ สิรอแต่มื้อเฮาก้าวพลาด มันก็สิรอซ้ำ คือบอสบิ๊กเนี่ย เพิ่นโพสต์ได้ตรงโต และอีกโพสต์หนึ่งเพิ่นบอกว่า ดอกไม้แต่ละชนิดผลิบานในฤดูในฤดูกาลของมัน ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงช่วงเวลาของเจ้า อาจสายไปหน่อยเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ถ้าฤดูมันมาถึง เจ้าจะงดงามไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่นๆ คือบอสบิ๊กเพิ่นกะโพสต์ไปทำนอง ให้ข้อคิดและเตือนสติเนาะ การที่เฮาสิเลือกคบเพื่อนสักคนหนึ่ง เฮาต้องเบิ่งก่อนว่า ในยามที่เฮาทุกข์ เฮาเพิ่งพาอาศัยไผบ่ได้ เพื่อนแท้เนี่ยยังอยู่กับเราไหม ยังเป็นที่ปรึกษาให้เราหรือเปล่า ถึงไม่ได้ช่วยเรื่องแก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องอะไร แต่เขาพร้อมจะยืนเคียงข้างและสู้ไปกับเราไหม แต่ถ้าเพื่อนประเภทที่ว่าแฮ่งเฮาล้มแล้วแฮ่งเหยียบเฮาซ้ำ อย่าเอามาเป็นเพื่อน คนแบบนี้บ่เหมาะสมที่สิเป็นเพื่อนเฮาเนาะ ยิ่งเวลาที่เฮามีความทุกข์ในใจ เราก็อยากได้เพื่อนที่จริงใจ มาอยู่ดูแลจิตใจของเฮา บ่แม่นเพื่อนที่คอยที่สิมาซ้ำมาเติม และก็เหยียบย่ำแล้วก็เอาเรื่องราวของเฮาเนี่ย ไปพูดในทำนองที่ไม่ดีให้คนอื่นฟัง ซึ่งการที่บอสบิ๊กพูดแบบนี้ มันก็เป็นการเตือนสติได้ดี เตือนสติทั้งตัวบอสบิ๊กเองและเตือนสติพวกเฮา เอฟ ซี ที่เขาไปอ่านว่า เออ แม่น แม่นความบอสบิ๊กเนาะว่า ก่อนที่เฮาสิคบไผสักคนหนึ่งเป็นเพื่อนแท้ๆ เป็นมิตรแท้ๆอีหลี ให้ใจอีหลี เฮาต้องเบิ่งซะก่อนว่า เออ คนเนี่ยฮักเฮาอีหลีบ่ จริงใจกับเฮาแค่ใด ให้ใจเฮาเต็มร้อยบ่ คือจั่งเรา คือจั่งเฮาให้ใจเขาบ่ แต่ถ้ามื้อหนึ่งมื้อใด เฮา มื้อนี้เฮาอาจมีความสุขดี เพื่อนก็อาจจะรักเรา ในวันที่เรามีความสุขดี เพื่อนรักเราอยู่แล้ว ในวันที่เราไม่มีปัญหา ในวันที่เรามีทรัพย์สมบัติ ในวันที่เรามีเงินเนี่ย ยังไงเราก็เห็นว่าเพื่อนทุกคนเนี่ยรักเราอยู่แล้ว แต่ให้เฮามองกลับไปในมื้อที่เฮาบ่มีหยังเลยพี่น้อง บ่มีเงินกินข้าว บ่มีทรัพย์สมบัติ บ่มีหน้ามีตาในสังคม เพื่อนพวกเนี้ย เพื่อนกลุ่มเนี้ย ยังอยู่กับเฮาบ่ อยู่กับเราในวันนั้นหรือเปล่า ที่จะมาอยู่กับเราในวันที่เรามีครบทุกอย่าง ข้อยว่าประมาณความหมายของบอสบิ๊กก็สิประมาณนี้แหละเนาะว่า เพื่อนกลุ่มเนี้ย ในวันที่บอสบิ๊ก ในวันที่พวกเราทุกข์เนี่ย เขาอยู่เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กไหม หรือว่าเปรียบเทียบตัวสาวโบแบ้ก็ได้ว่าแต่กี้แต่ก่อนที่สาวโบแบ้ทุกข์บ่มีข้าวกินบ่มีเงินใช้หรือว่าแทบจะไม่มีอะไรเลยน่ะ เพื่อนกลุ่มนี้ที่เขามาตอนมีความสุขเนี่ย เขาเคยอยู่กับเราในช่วงเวลาทุกข์บ่ ถ้าเขาไม่เคยอยู่กับเราในช่วงเวลาทุกข์ที่ผ่านมา เราก็ต้องหารเคิงว่าเขาเข้ามาตอนเรามีความสุขนี่ เราสิเอิ้นเขาว่าเป็นมิตรแท้ได้บ่ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาเพื่อหวังจะปอกลอก เพื่อหวังเอาเรื่องราวของเราไปเล่าต่อ แล้วทำให้เราได้รับความเสียหายนี่ เพื่อนประเภทนี้ก็บ่น่าเก็บไว้พี่น้อง อยู่คนเดียวดีกว่า ถ้าสิเป็นเพื่อนประเภทที่ว่าเข้ามาล้วงลับข้อมูล เอาข้อมูลของเราไปพูดของเราให้เรื่องของเราเนี่ยเสียหายหาย เพื่อนประเภทนี้ก็บ่ควรเก็บไว้ บ่ควรคบไว้เป็นเพื่อนเหมือนกัน นั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกเราแล้วว่า อย่าเพิ่งคิดว่าใครเป็นเพื่อนแท้ ถ้าคุณไม่รู้จักนิสัยใจคอของเขาจริงๆ และถ้าวันหนึ่งวันใดที่คุณล้ม คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่ซ้ำเติมคุณ เขาจะไม่เหยียบย่ำคุณ ถ้าคุณยังไม่รู้จักเขาดีพอ เพราะฉะนั้นการที่เฮาสิคบไผ สิเว้านำไผ สิอยู่นำไผ สิบอกความลับกับไผ เฮาต้องเบิ่งเขาให้เต็มร้อยก่อน ตอนเจอปัญหาเนี่ย เขาปล่อยเฮาไว้ลำพังบ่ เขาคอยสนับสนุนเราไหม เขาคอยฉุดรั้งอนาคต เขายอมเสียสละบ้างในบางครั้งเพื่อเราหรือเปล่า เขาคอยปลอบใจเราในยามที่เราก้าวพลาด หรือคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมเรา เพื่อนต้องไม่แคร์ เพื่อนเนี่ยต้องบ่แค่ร่วมสุข เพื่อนต้องร่วมทุกข์กับเขา เพื่อนแท้ที่เราจริงใจและหวังไว้ ก็คือ เพื่อนแท้หวังอย่างเดียวพี่น้อง หวังดี ถ้าคนใดบ่หวังดี ตัดออกไปซะ มันไม่มีอะไรกับชีวิตเรา แล้วก็แถมอีบั่นทอนจิตใจชีวิตเราอีกนั่นล่ะพี่น้อง